ครับก็สวัสดีชาวเกม Clash of Clans ทุกคนนะครับผม นี่ก็มาอยู่กับคนอร์หมูวอร์เช่นเคยนะ ผมก็เออไม่ได้ลง War League ให้ดูนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่จบ War League แล้วเนาะก็กำลังจะจบนะครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ เออ สิบสองนาทีนะครับ ก็จะจบแล้วนะ ก็เหตุผลที่ไม่ได้ลง War League ให้ดูในรอบนี้ครับเหตุผลที่ไม่ได้ลงให้ดูเนาะเพราะว่า clan เราสู้ไม่ได้นะเพราะว่าบ้านต่างกันมากนะครับผม ก็บ้านสิบสองเจอบ้านสิบสี่ สิบห้าเนาะ บางบ้านเป็นบ้านสิบห้าหมดนะครับของเรามีแต่บ้านเล็กๆนะช่วงล่าง แล้ว ก็ล่างๆก็ สมาชิกใหม่นะครับก็ตีกันยังไม่ค่อย เออยังไม่ค่อยเป็นเนาะ ก็ได้บ้านละดาว แล้วก็ไม่ได้บ้านเอ้ยไม่ได้ดาวก็มีนะครับผมก็เลยไม่ได้ลงให้ดูนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างขาดเนาะก็สู้ไม่ได้เลยนะครับ ก็ต่อให้ข้างบนจะตีดีเนาะอาจจะเหนือกว่าแต่มันไม่เหมือนบอลปกตินะครับที่จะมีซองดาบแล้วลงไปช่วยบ้านเล็กๆข้างล่างได้นะครับผมมันเป็นบ้านดาบต่อดาบเนาะในวอลลีก เมื่อเอ่อบ้านล่างตีไม่ได้หลายๆดาวมันก็ขาดนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ด้วยสมาชิกใหม่ที่เอ่อน้องๆยังไม่มีฝีมือนะครับก็ต้องเรียนรู้อีกเยอะเนาะก็ผมก็กดสามสิบหลังเป็นครั้งแรกด้วยเนาะก็เพื่อจะทดลองนะครับก็ซึ่ง ไม่ผ่านเนาะซึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะรีบไปนะครับควรกดสิบห้าเท่าเดิมเนาะก็ไว้ดูวอลลีกรอบหน้านะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูเนาะส่วนรอบนี้ผมก็ไม่ได้ลงให้ดูนะครับ ก็มาในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเอ่อออกปล้นนะครับผมทำการออกปล้นนะผมยังไม่ได้ออกปล้นสักดาบเลยนะในวันนี้นะครับผม ก็ ทหารที่ผมจะใช้ออกปล้นในเอ่อรอบนี้นะครับผมผมก็ใช้เป็นทหารสายพื้นนะผมก็ใช้เป็นบาบาสามตัวนะครับธนูสามตัว ก็ซุปเปอร์ระเบิดสามตัวแล้วก็เอ่อบอลลูนสี่ตัวนะครับผมพ่อมดสามตัวนางฟ้าห้าตัวเยติสองตัวนะครับแล้วก็ใช้เป็นยักษ์ไฟฟ้าหนึ่งตัวแล้วก็ใช้เป็นปลาหินสิบสี่นะครับซึ่งเวลไม่ตันเนาะแล้วก็โกแช่นะครับ สองตัวนะก็ยังเวลไม่ตันเหมือนกันนะแล้วก็ นักล่าค่าหัวหนึ่งตัวที่ยังไม่มีเวลนะครับยังไม่ได้อัพเลยนะ เพราะว่าเออบ้านนี้ ปกติผมก็จะตีเป็นสายอากาศนะครับผมเลยไป เน้นอัพสายอากาศก่อนนะซึ่งสายพื้นผมก็กำลังจะเริ่มไล่อัพเนาะเพราะว่าเป็นบ้านที่ผมไม่ได้เติมนะครับผมมันก็เลยแบบ ช้าเนาะด้วยจะอัพฮีโร่แต่ละตัวก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะ โอเคครับ ก็สำยาที่ผมใช้ก็จะเป็น น้ำยาม่วงนะครับสี่ขวดนะรวมทั้งที่ขอมานะ แล้วก็ยาโครงกระดูกหนึ่งขวด ยาพิษหนึ่งขวดนะครับ แล้วก็ยาแช่หนึ่งขวด ก็ใช้ปัญญากระโดดหนึ่งขวดนะครับ ก็ทหารที่ขอมาก็จะเป็นเยติสองตัวกับซุปเปอร์ธนูหนึ่งตัวแล้วก็ ระเบิดนะครับ โอเคแล้วก็มาดูกันในไม้แรกของผมนะว่า ผมจะไปตีได้กี่ดาวนะ ก็โอเคครับ ไปทำงานโจมตีกันเลย เขาก็เอาบ้านไว้ข้างล่างครับตรงนี้นะ เพื่อที่จะให้เราไม่ได้สองดาวนะ และบ้านแบบนี้เขามาจับยัดลงข้างล่างนะครับผม โอเค ผมก็จะขอเก็บมุม ด้านบนก่อนนะครับ ผมก็ไปเป็นปูประเด็นก่อนนะ ต้องใช้เคมีช่วยนะครับ อืม ไม่ทันเวลาครับ ก็ ปัญหาที่เจอบ่อยนะครับ เพราะว่า เอ่อ ในสายพื้นเนาะ ในสายพื้นนะครับ ผมมักจะเก็บไม่ทันนะครับ ก็ด้วยการปล่อยครั้งแรกเนาะ มันค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับ เพราะว่าเล่นสายพื้นนะ มันจะแตกต่างกับสายอากาศนะ เพราะว่าสายอากาศจะบินข้ามกำแพงไปเลยเนาะ สายพื้นนี่ต้องแบ่งเวลาให้ทันด้วยนะ ซึ่งผมชอบตีแบบพลาดไม่ทันเวลานะครับ เออ เวลาสามนาทีมันไม่พอเนาะ แล้วแบบ กว่ามันจะเก็บหมด แล้วก็เดินวนกลับไปเก็บด้านมุมด้านนอกนะครับ ซึ่งผมก็ เออ ปล่อยพลาดด้วยแหละ ในเมื่อกี้นะครับ ซึ่งผมปล่อยนักรบหลวงไปช่วยตีเครื่องยิงหินป้อมด้านล่างนะครับ แล้วผมลงยาพิษช้านะ ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้เนาะ ก็มันจะแบบ เออ ยังไงอะ งึกงักนิดนึงเนาะ เพราะว่า ก็ปกติก็เล่นสายอากาศค่อนข้างบ่อยครับ เพิ่งจะกลับมาเล่นสายพื้นเนาะ มันก็เลยแบบ เออ สายพื้นอ่ะ มันจะอย่างที่ผมบอกนะครับ มันจะค่อนข้างยากกว่าสายอากาศนะ แล้วถ้าเราแบบละสายตาไปแป๊บนึง เออ ควีนคุณอาจจะตาย คิงอาจจะตาย ปู่วอร์เดนอาจจะตายอย่างเงี้ย แล้วถ้าโดนอะไรยิงเราต้องดูให้ทั่วถึง แล้วดูเลือดทหารเราด้วยว่ามันโดน เอ่อ ระเบิดคู่ไหม โดนอะไร damage แรงแค่ไหน ควรกด ควรลงน้ำยาตรงไหนครับผม ก็เหมือนเมื่อกี้นะ ผมก็ใช้เป็นปู่วอร์เดนไปเก็บ ซึ่ง ซึ่งที่จริงอ่ะ เออ ไม่แนะนำให้ใช้เป็นปู่วอร์เดนเก็บนะครับผม ถ้าไม่ใช่สายที่แบบว่าดันโถมเนาะ ซึ่งผมเมื่อกี้ผมก็ช่วงข้างล่างผมก็ยังไม่ได้เก็บหมุดนะครับ ตรงที่ผมยิงปล่อยเครื่องรถยิงหินเนาะ ผมปล่อยแค่ธนูไปสองตัวเอง มันเลยเก็บไม่ทันนะ มันเลยเดินออกมาด้านล่างนะครับ ซึ่งมันเลยทำให้เก็บไม่ทันด้วยเนาะ นั่นนะครับ ก็จุดพลาดนะ ที่ผมตีเมื่อกี้นะ ผมก็เห็นนะ แต่ว่า ผมก็พยายามใช้เป็น เอ่อ น้ำยากระโดดเนาะลงด้านล่างให้มันเข้าไปหาตรง กลางนะครับ เพื่อที่จะไปเก็บตรงกลางแล้วก็ไม่ลงมาตรงที่มุม หน้าบ้านตรงที่ฮีโร่เขาอยู่ลงมานะ เพราะว่า มันจะเดินอ้อมไกลนะ ผมต้องการให้มันทำลายบ้านแล้วก็กระโดดข้ามไปเลยเนาะ ซึ่งมันก็เดินมาผิดตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว เพราะว่าผมก็เก็บข้างล่างไม่ดีนะครับ มันก็เลยเดินวนลงมาข้างล่างเยอะเนาะ นั่นนะครับ ก็เลยไม่ทันนะ เราก็พลาดไปนะครับในไม้แรกนะ ก็ มาดูไม้ที่สองนะครับ ไม้ที่สองผมก็ใช้เป็นสายอากาศนะ เพราะว่าผมทำไว้เป็นสองสายนะครับ ก็ ในชุดนี้นะ ที่ผมทำไว้ก็จะเป็น เอ่อ มังกร สิบเอ็ด ตัว ยักษ์ไฟฟ้าหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เป็นลาวาหนึ่งตัวนะ แล้วก็บอลลูนเจ็ดตัวนะครับ มี เอ่อ บาหนึ่งตัวนะ ธนูหนึ่งตัว แล้วก็กอบลินหนึ่งตัวนะครับผม น้ำยาใช้ก็จะเป็นน้ำยาล่องหน สามขวดนะ ผมก็จะไปขอมาเองนะครับ แล้วผมก็ใช้ยาม่วงหนึ่งขวดนะครับ ผมจะชุดนี้ผมจะใช้เป็นแค่เออยาล่องหนสี่ขวดนะครับผม ผมจะใช้เป็นยาม่วงสองขวดเลยนะ แล้วก็ยาล่องหนสองขวดนะครับ ซึ่งถ้าไปเจอบ้านที่เป็นเอ่อ บ้านที่ใช้เป็นน้ำยาล่องหน ล่องหนตัวบ้านนะครับ เราค่อนข้างที่จะ เสียเปรียบเนาะ แบบว่าอาจจะ น้ำยาล่องหนเรามีแค่สี่ขวด ถ้าไปเจอแบบนั้น มันก็ค่อนข้างที่จะพลาดไม่ได้บ้านก่อนครับ ก็หวังว่าจะไม่เจอเนาะ มันเหมาะสำหรับการที่ไปดูในวอลนะครับ ชุดนี้เนาะ ถ้าไปดูในวอลว่าเขาใช้น้ำยาอะไร มันค่อนข้างที่จะเหมาะกว่าเนาะ ก็ต้องแบบเสี่ยง ห้าสิบห้าสิบ เวลาออกปล้นนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เห็นแบบบ้านเขานะ กดไปก็ไปเจอแบบบ้านเลย แล้วก็ไม่ได้มีเวลาให้เราดูแบบบ้านด้วยเนาะ ก็มีเวลาให้ดูแค่แบบ ยี่สิบวิเนาะ ก็ให้เราตีเลย มันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะ เออ ชุลมุนนิดนึงนะ โอเคครับ ก็ขอทหารก่อนนะ แล้วก็ลบทหารก่อนนะครับ ก็ขอเป็นน้ำยา แล้วก็ เอ้ยผมกดเอาเลยเหรอเนี่ย <laughs> โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำทหารชุดเมื่อกี้ก่อนนะ ซุปเปอร์หมด ซุปเปอร์ระเบิดหมดงั้นเหรอ โอเคบูทใหม่ ก็ใช้เป็นซุปเปอร์ระเบิดในชุดเมื่อกี้นะครับผม ผมก็จะใช้เป็นสองสูตรนะ สูตรตีพื้นกับสูตรอากาศนะครับในบ้านนี้ แล้วก็ที่จริงถ้าผมจะเออใช้เป็นสูตรตีพื้น บ้านหนึ่งเนาะก็คือบ้านอีกหลังหนึ่งครับก็บ้านนี้ผมก็จะใช้เป็นสายอากาศนะไว้ผมจะเปลี่ยนนะเพราะว่าผมก็จะเล่นเป็นสองสูตรเนาะเพราะว่าสูตรนั้นทหารจะ ทหารพื้นค่อนข้างที่จะตันแทบจะหมดแล้วเนาะซึ่งบ้านนี้ทหารพื้นผมยังตันบ้างตัวแล้วก็ยังไม่ตันบางตัวนะครับผม โอเคเราก็ ไปทำการปล้นไม้ที่สองของ ในวันนี้นะครับ เช็คทหารนะครับแล้วก็ ไปทำการโจมตี เวลาเราตีเราควรเช็คฮีโร่เราด้วยนะครับว่าเราตั้งเป็นสายพื้นหรือว่าสายอากาศนะแล้วเมื่อกี้ผมไปตีผมก็ไม่ได้เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ ก็ไม่ควรทำแบบนี้เนาะ ควรเวลาควรแบบไปปล้นสายไหนก็ควรเปลี่ยนเป็นสายนั้นนะครับ ไม่ควรแบบ ใช้สายอากาศ ไปตีร่วมกับสายพื้นนะ มันก็จะไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะโอเคครับ ใช้เรือเหาะนะ ก็มาดูกันในไม้นี้ผมตีนะครับ จะเข้ามุมนี้เลย เรามียาล่องหนแค่ สามขวดนะครับเราต้อง ลงแล้วก็เก็บให้ไวนะ แล้ว เสามรณะไม่พังด้วยนะครับเหลือเลือดอยู่นิดนึง โอเคไม่เป็นไร โอเค เราก็จะดันทหารเข้าเลยนะ ครับ ไม่ได้ชะลอเวลา เยอะมากนะครับ จะไหวไหมเอ่ย มังกรลงไปด้านนอกหมดเลยครับ ทันไหมเนี่ย เข้ามายิงป้อม สองมาแล้วนะ ควีน ยิงเลยควีน โอเค โอเคครับ เราก็ได้สามดาวในดาบนี้นะครับ ก็เป็นดาบที่สองเนาะ ก็ เออ ดาบแรกผมก็ตีเป็นสายพื้น ซึ่งพลาดไปเนาะ เก็บไม่ทันเวลานะครับ เป็นสายพื้นนะ ครับ วอลลีก็จบลงแล้วนะ ก็ได้มา สองร้อย เออ กว่าเหรียญเนาะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ หรือเปล่า เมื่อกี้ ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็อันดับตกนะ เพราะว่าเราก็แพ้หกแคนเนาะ ซึ่ง เออ สมาชิกใหม่ๆเราก็สู้ไม่ไหวนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ถือว่าเป็นการกดทดลองด้วยนะครับ ก็ผมลองกด สามสิบ บ้าน เออ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ไม่เคยกดเนาะ แต่ก่อนก็กดแค่ สิบห้า ก็สมาชิกเดิมก็จะตีค่อนข้างดีนะครับ ก็ด้วยสมาชิกใหม่ก็เอาเข้ามาลองด้วยก็ไม่เป็นไรครับผม โอเค โอเคครับ ในไม้นี้ผมก็ได้เก็บมาสามดาวเนาะ ในการออกปล้นนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ไปเมื่อกี้นะครับ เพราะว่า เอ่อ ตีสายพื้นมันจะเก็บไม่ค่อยทันเนาะ ก็ผมเจอบ่อยตรงนี้นะครับ เล่นสายพื้น มันต้องแบ่งเวลาที่ค่อนข้างที่จะแบบเป๊ะยากกว่าสายอากาศนิดนึงนะ ก็ขนาดสายอากาศเมื่อกี้ยังแบบเก็บแทบไม่ทันเลยนะครับ เพราะว่าสายอากาศมันอาจจะแบบ เออ บินข้ามกำแพงเนาะ มันไม่เหมือนสายพื้น สายพื้นต้องเก็บแล้วก็ค่อยหามุมเข้าแบ่ง เออ จังหวะ แล้วก็ถ้าพลาดมันก็แก้ค่อนข้างยาก ถ้าเทียบกับสายอากาศนะครับผม หรือไม่ก็อาจจะพอๆกัน เพราะว่าแต่ว่าผมจะค่อนข้างที่จะ เอ่อ ถนัดสายอากาศเนาะ ก็แต่ก่อนก็ถนัดสายพื้นนะครับ เพราะว่าแต่ว่าเลิกเล่นสายพื้นไปนานมากนะ เพราะว่าผมเล่น เอ่อ หลายบ้านเนาะ ซึ่งต้องการความรวดเร็วว่องไวที่แบบจะสลับแล้วก็เข้ามาทำตัวแล้วก็ตีๆไปเลยนะครับ มันจะได้แบบไม่ต้อง เอ่อ ใช้เวลานานเนาะ แล้วแต่ถ้าแบบสำหรับคนที่มีไม่กี่บ้านเนาะ ก็เล่นสายพื้นมันก็โอเคนะครับ แต่ว่ามันต้องใช้แบบเวลาเนาะ เออ ยังไงไม่รู้อะ ความรู้สึกผมคิดว่าเล่นสายอากาศมันแบบรวดเร็วและไวกว่า คือแบบเข้ามาทำมังกรอะไรเงี้ย มาตีอะไรเงี้ย คือมันเล่นหลายบ้านนะครับ มันก็ไม่ต้องแบบ ยังไงอะเออไปวางแผนอะไรมากมาย แค่แบบเรามี ความรู้นิดนึงว่าเข้าอย่างนั้นอย่างนี้คิดว่าน่าจะได้สามดาวไม่ยากเกิน มันก็เออไม่เหมือนสายพื้นนะครับสายพื้นเราค่อนข้างที่จะแบบต้องดูอย่างละเอียดเนาะแล้วก็ ด้วยที่ผมเล่นหลายบ้านด้วยมันซึ่งแบบ มันไม่สะดวกนะครับเออง่ายๆมันก็ไม่ค่อยสะดวกเนาะแต่ตอนนี้ผมก็เล่นอยู่นะผมก็ไปเล่นสายพื้นอีกบ้านหนึ่งครับ บ้านนี้ก็เล่นสายพื้นซึ่งผมเอามาทดลองนะเมื่อกี้ซึ่งทหารบ้านนี้มันยังไม่ตันครับเพราะว่า มันก็เลยแบบเวลาโดน damage อาจจะหายไปเนาะซึ่ง ในป้อมแต่ละป้อมกับเอ่อทหารนะครับเขามันแบบสมดุลกันเนาะถ้าเป็นบ้านตันเราก็ควรมีทหารที่เลเวลตันไปตีนะครับ ซึ่งผมก็ไม่มีเนาะ ในบ้านนี้ผมก็ยังเป็นเลเวลที่ไม่ตันในบางตัวก็ตันเป็นบางตัวนะครับแล้วก็ฮีโร่ผมก็ตันเป็นบางตัวเนาะ มันก็เลย เออค่อนข้างที่ จะยากนะครับการที่จะไปตีสามดาวเออนะก็ ส่วนมากผมก็ตีเกือบได้สามดาวหมดนะครับสายพื้นนะแต่ว่าปัญหาที่ผมเจอบ่อยที่สุดก็อย่างที่ผมบอกนะเพราะว่าเก็บไม่ค่อยทันเวลานะ ก็ก็จะได้ประมาณแบบเก้าสิบห้าเออเก้าสิบเก้า เก้าสิบแปดอะไรประมาณนี้ มันคือป้อมพังหมดแล้วแต่ว่า ตอนเก็บมันไปไม่ทันนะครับ เวลามันหมดก่อนสามนาทีมันก็ไม่ทันเนาะขนาดสายอากาศที่แบบปล่อยเข้าไปเก็บบ้านบ้านพังแล้ว เออแล้วแบบจะไปตี เวลามันก็แทบแบบเกือบไม่ทันแล้วเนาะ แต่ว่าผมก็อาจจะช่ำแบบสายอากาศมากกว่านะผมก็จะพยายามหันมา เล่นสายพื้นให้กลับมาให้แบบช่ำทั้งคู่เนาะก็อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเก่งทั้งสายพื้นสายอากาศก็สามารถตีได้ทุกแบบบ้านเนาะเพราะบางบ้านเนี่ยทำมากันเออบางสายโดยเฉพาะ ถ้าเขารู้ว่าแคนนั้นเก่งสายอากาศเขาก็จะกันแบบ ทำมากันสายอากาศอย่างนี้นะแต่ถ้า เจอแคนที่เขาเก่งทั้งคู่มันก็ แบบจะกันยากนะครับ ก็ ข้อดีข้อเสียเนาะ โอเคครับก็ ส่วนในคลิปนี้นะครับผมก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะก็ ไว้ เจอกันในคลิปหน้านะครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมก็จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ผมก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับไปเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ